สวัสดีค่ะ บ้านสวนภัทรวดี Story วันนี้มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ จากคลิปก่อนที่เรา บอกเพื่อนๆถึงฤดูกาลที่เหมาะสมในการฉีดพ่นน้ำหมักเนเจอร์แคร์นะคะ ซึ่งจากการที่บ้านสวนภัทรวดีของเราได้ทดลองฉีดพ่นมาแล้วทั้งหมด แปดรอบด้วยกันนะคะแปดรอบด้วยกัน สิ่งไหนที่ดีเราก็จะนำมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ก็คือคลิปก่อนเราลงไปบอกว่าช่วงฤดูกาลหรือช่วงเดือนช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นน้ำหมักเนเจอร์แคร์นะคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการฉีดพ่นน้ำหมักเนเจอร์แคร์ในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมนะคะเพื่อนๆก็คือเราเริ่มฉีดพ่นน้ำหมักเนเจอร์แคร์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราฉีดพ่นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เป็นรอบแรกนะคะเพื่อนๆจนถึง วันที่ สามสิบ เมษายน และวันที่ สอง พฤษภาคม การฉีดพ่นทั้งหมด ในช่วงนั้นประมาณ ห้าถึงหก รอบด้วยกันนะคะ ในการฉีดพ่นน้ำหมักเนเจอร์แคร์ แล้วเราเกิดความเสียหายยังไง เราจะพาเพื่อนไปชมนะคะ เราจะเล่าให้ฟังก็คือ เราฉีดพ่นทั้งหมด ห้าถึงหก รอบด้วยกันทำให้ยางพาราของเรานะคะ เขาเริ่มอุดมสมบูรณ์ กิ่งก้านใบของเขาเริ่มดกเริ่มหนาใบมีขนาดใหญ่นะคะเพื่อนๆ พอเขาอุดมสมบูรณ์แล้วไปเจอลมพายุ จะทำให้ต้นยางของเรานะคะโน้มเอ็นไปกับลมคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สวน ของเรานะคะโน้มเอ็นไปกับลมหมดเลย แล้วมีต้นหนึ่งนะคะต้นหนึ่ง กิ่งฉีกลงมาเลยค่ะเป็นกิ่งกระโดงกิ่งหลักของเขาต้นนั้นนะคะกิ่งหักลงมาเลยนะคะเพื่อนๆหากเราฉีดพ่นในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม เวลาลมพายุฤดูร้อนมานะคะจะก่อให้เกิดความเสียหายกับยางพาราของเรา หากสวนไหนที่ เจอลมพายุเข้าตรงๆในแต่ละปีนะคะเพื่อนๆเราแนะนำให้เพื่อนๆฉีดพ่นน้ำหมักเนเจอร์แคร์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะเพราะว่าเราเจอความเสียหายที่สวนของเราแล้วเราไม่อยากให้เพื่อนๆเจอความเสียหายเหมือนที่บ้านสวนของเรานะคะของเราแค่ต้นเดียวนะคะเพื่อนน้ำตาร่วงเลยเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ วันนั้นยืนดูเขาหักลง หลังจากนั้นก็เก็บ เศษกิ่งเขาเราก็เสียใจนะคะแค่ต้นเดียวเราไม่อยากให้เพื่อนๆเสียใจเสียดายเหมือนเรานะคะ หากเราฉีดพ่นหลังจากเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปความรุนแรงความเสียหายที่จะก่อให้เกิดกับต้นยางพาราของเราก็จะลดลงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปชมนะคะเป็นวิดีโอที่เราถ่ายไว้วันที่ยางพาราของเราโดนพายุนะคะเพื่อนๆกิ่งเขาฉีกลงมาแล้วเราก็เก็บกองนะคะ นั่นเป็นความเสียหายที่ไม่อยากให้เพื่อนๆพบเจอเหมือนที่บ้านสวนภัทรวดีของเราเจอนะคะเพื่อนๆความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆจึงอยากจะมาบอกเพื่อนๆและให้เพื่อนๆได้ชมว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น แค่กิ่งเขาหักนะคะเรายังเสียดาย เราก็สามารถกรีดต่อได้ ถ้าเป็นโซน สวนที่โดนพายุตรงๆ แล้วทำให้ต้นเขาหักเขาโค่นลง ต้นนั้นก็จะกรีดไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆก่อให้เกิดความเสียหายกับยางพาราของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ได้รับชมความเสียหายที่เราที่บ้านสวนภัทรวดีของเราพบเจอแล้วที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้บ้านสวนภัทรวดีของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาเผยแพร่มาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางอย่างนี้ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ